ดูให้เบิ่งเบิ่ง
สาม
ยิงเลย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้แอมไม่ได้เลยเนี่ย โอ้
เพิ่งตื่นสมองยังไม่เล่น
อ๋อย่านกับว่าย่าน
ทำไมวะ
ย่านกับว่าย่าน
ย่านก็ว่าย่านรถ หลายคว่ำ
แพ้ก็
อย่าบางซองนี่นะ
แกออกแล้วนักกีฬาหลายหรอก
ก็แพ้ก็ออกกันแล้วเนาะ
โอ้
กินว่า
แพ้ออกแพ้ออก
เอาเขาฮอต
โอ้แง่สองก้อยโอ้เขากินเลยวะนะ โอ้ย
อยู่กินเลย
วะ
เดี๋ยวข้าวฮอตอยู่เดี๋ยวข้าวฮอตอยู่เดี๋ยวข้าวฮอตอยู่
โอ้เอากินเลยฮอต
ข้าวฮอตข้าวฮอต
ฮอตฮอต
ขาไปยังขาอยู่ที่เก่า
ขาเนาะนี่ไอ้ขาฮอตก็ดีแล้วตัว
ไปแจก
อ้อยอ้อยเห็นแล้วเนี่ย อ้อยเห็นแล้ว
โลโลเลย
เอ้าลงดิมาก่อนมันก็ลงดิ
เพิ่งตื่นสมองยังไม่เล่น
อ๋อย่านกับว่าย่าน
ทำไมวะ
ย่านกับว่าย่าน
ย่านก็ว่าย่านรถ หลายคว่ำ
แพ้ก็ ต้องปิดไว้แล้วล่ะ ไม่อยู่ไม่ได้
ที่นั่นน่ะ ติวกันไหม
เดี๋ยวนี้สองเข้าอ่ะ
เดี๋ยวนี้ทำไมคนละตัวหมดก่อนนะ
เราตัวเขาน้ำกัน
คนละตัว
เข้า เสียโคตรเสียโคตร ไป
โค้งยังแพ้อยู่เลย เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมีสนานนะ ชนะเมื่อกี้มีคนเล่นน้ำดิ
บ่มีแล้ว
ที่เรา
ถ้าข้างหลายมีผู้เล่นน้ำแล้ว ถึงหลังเราบอกอบเออบอกได้ไหม
กินไปก่อนเรียนไปก่อน
กินบ่เอาเท่าไหร่กิน
อ๋อแมนบ่เนี่ย
โดนจ้า
นั่นเห็นบ่
บอกแล้วโค้ชก็ยังแพ้อยู่เลย
เอา
เอา
เอาบ่รถเถอะ
แสดง
ลองดู
แสดงแสดง
ปวดมือ
ยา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 
อย่าว่าได้อบมันนั่งผู้เดียวเบิดเอากันนะ
โอ้ตายไง
หลายใหญ่
ยาครับมีปากมีเสียง ยาว่า
เดี๋ยวความนั่นความนี่เห็นบ่
เอาไหนบอกไอ้เฟิร์สบอกว่าชนะหัวหน้าเดี่ยวแล้วเรา
ชนะแบบ
ไม่สมคำล่ำลือเลย
เอาว่าหันกับเสมอแม่นดีเสมอกันแล้ว
ชนะแล้วเขาเดินให้กินสองไปกินคนละตัว
เอาว่าเสมอกับเสมอ
เสมอที่ไหน
ว่าเสมอเสมอกับ
เสมอก็เนาะ
คู่ท่านตัว
หัวแพ้เขากิน
โอ้โหเว้ยถ้าสนามหมู่บ้าน
โอ้โห
ง่ายเกินไปว่าเอาเข้าฮอตแล้วเนี่ย
เอาสอบมาดีเด้
คนเดียว
สอบมาดีเด้
โดนสามแล้ว
<laughs>
ยังตอนนี้ยังไม่โดนหรอกใกล้แล้ว
ไปแล้ว โดนสาม มีตัวเลือกกิน
เอาเข้าฮอตแล้วดิ
คุณส้มเก่งแท้เหมือนว่านคือเห่าหาง
ใจเย็นๆคิดจังเลยตัวจะโดนสามแล้วเนี่ย
สูตรแบบเนี้ยเดี๋ยวโดนสามเลย
เนี่ยคิด
เดินมาเดินมาไม่มีหรอก
อ่าน
อย่า
สองสามแล้วงานนี้
ขึ้นไปนู่นปึ๊บ ต่อเลย
กินเรื่อง
เราผิดนะ
เรื่องมาเขาเนี่ยนอนรับนอนรับ
แล้ว
ไอ้ปีเนี่ย เชื่ออีก เห็นไหมปีไหม
โอ้ก็ทอดไม่ได้
กินไป
เอ้ย
ไป
เข้าก่อนเข้าไว้ก่อน
เข้าก่อนเข้าก่อนได้เปรียบเข้าก่อนได้เปรียบ
จะค้าก่อน
พาทำไมเข้าเลย
ก็เลยเขาฆ่าหมดว่า
นั่น
แต่มันเออไม่บอก
เข้าได้
แค่เขาโดนสองเล่น
กินฟรีแล้วนะ
เข้าเนี่ยก็โดนเด็ดหัวเหมือนเดิมเนี่ย
เอาฟรีเนี่ย กินตรงโน้นก่อน อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อย เอาอี
มันต้องยอมงั้นแหละไม่งั้น เจอให้กินแล้วฆ่าเขาทีหลัง เรื่องนี้ก็เรียบร้อยแล้วทีนี้ หัวตายงาน
ได้อยู่ได้อยู่ เอาไปอยู่ตรงโน้นก่อนหนีไปก่อนก่อนเขาจะตาย นั่นแหละ
มาทางนี้ก็ได้เออ
ทางโน้นล่ะโอ้โห
ได้
เรียบร้อยดิ
เรียบร้อย
ครับ
แต่ที่จะไปฝั่งนั้น กิน
หมอไม่เล่น
อ้าวกินนี่ฮอต
เฮ้ยมึนอีกแล้วมึนอีกแล้ว
มาโอ้มาแกมือ
คอนเตอร์ไม่บอกเลยวะ
โอ้โหมีคนบอกคือกัน
เดินไปที่เดิมก็ถูกแล้วมีชักว่าวมาอีก
โอ้ว่ามีคนบอกนี่แหละหัวหน้าบ่บอก
เออ
ย่านก็ว่าย่านสิ
ไปพุ่นไป
แก้เกมดูแก้เกมดู
ไปนั่นพุ่นไป
ก็ศึกษาสองเกมแล้วเนี่ย
ยกแผนกแล้วเนี่ย
เป็นเก่งมาก
เฮ้ย
แก้เพื่อดูแก้เพื่อเบิ่งดูแก้เพื่อเบิ่งดู
อย่าชี้ไหล
โอ้สีตาขาวบ่ได้สีตาม่วง
สถานีสถานะคุยได้อีกโดน
คุยเลยคุยเลย คุยเก๋เลย
คุยคนคุยอยู่
เดี๋ยวจะพาไปทิ้งเสียบหัวหน้าสัง ไอ้ของเที่ยวไว้ให้เรา ให้ทิ้งเสียบเลย
อืม
เอาเนียนๆเอาเนียนๆ
ไป ไป ลดแล้ว
อะไรต่างๆอะไรจะไปคิดโดน
ลอง
ตามสูตรตามสูตรจะไปคิดโดน
เอาไว้
จัดไปไม่ได้อีก
เอาอีก สองสายบอก
ต่อ
ขึ้นก็ขึ้นยังไม่คิดโดน
อุดแล้วอุดช่องว่างแล้วเอ้ยขอคุมกันแน่นๆไว้
ผมทำไมไม่เอา22วะเมื่อกี้เนี่ย
มันทีละตัว
เอาเลยมาฮอตเยอะ
เกาะกลุ่มไว้แน่นๆ
อย่าไปคิดนานอย่าไปคิดนาน
นั่นแหละ
ไอ้เกาะกลุ่มกันอีกขึ้นไป
พออยู่มาแง่สอง
แค่สองใส่เนี่ย
มีบ่ทัน
อ้าวเขาฮอตด้วยเนี่ยเหรอ
ตั้งเขาว่า
เออถ้าเขาหลุดด้วยนะ
หนีบ่ทันแล้วหนีบ่ทันแล้ว
อย่านะอย่านะ อย่า
อย่าฟังเสียงเหรอ
อย่า
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ย
สามถือทีมเป็น ไปตัวนี้ก่อน
เอามันเนาะ
เราว่าไปขอคุมกันไว้
ตัวนี้ออกตัวนี้ก็เอาตัวนี้มาแง่สอง
น่านเรียบ
โอ้ยอ่านบอกปึ๊ด
อ่านออกอยู่
ต่อปะ
ตัวละจังหวะ โดนไปตัวมันออก
เออไม่รอด
ตัวใดล่ะทีเดียว
นี่
เออ
มีที่เด็ดแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มาขึ้นมา คนละตัว
ที่เหลือไม่น่าแตะเลย
รอรอรอ
มาขึ้นมาขึ้นมา
รอซื้อรอซื้อเออนะ
นี่ว่า
รอซื้อ
เราเชียร์น้อย ไม่น่า นั่นแหละออกมา
เอาคนละตัว
อืม ตัวไม่ได้
กินทางนี้ตัว
ข้างนี้
เออ
ก็ละตัวแล้ว <coughs> ไปไปก็ละตัวไป
โต๊ะพี่แล้ว
มันฟรีตัวนี้ครับเรียนสูตร
ฮะ
เอากินฟรีได้ตัวหนึ่งนี่นะ
เอากินก่อนกินก่อน คนละตัวเก่าละ
อ่า
เขากินฟรีตัวหนึ่งกินตัวนี้ไง
กินแบบนี้
อันไหน
เอาไปเอาฮอตไป
เฮ้ย
ไป
พี่
ไป
เขา
ไปเขา
เอากลางไม่ได้เลยกัน
เอาวัดเอาวัดเดินสายกลางเลย เดินสายกลางเลยเขาคิดตัวเรียบร้อยแล้ว
เขา
เฮ้ยเด็กสองใส่
มันจะไม่ได้เข่าได้ยังน้อยนี่
ทางสายกลางไว้เออ
ยังไม่ต้องเข้าขึ้นไปดิ
เอาคือแบ่งสั้น
ละ ไป อีแผน
ผิดแผนเรียบร้อยเลย
ไปก่อนไปก่อน
ต่อไปเลยต่อไปเลย
หลังมา
ต่อไหม้
โอ
เอาสองตัวกัน มาให้เร็ว
ปึ๊บ
วางไว้อีก วางนี่
นี่
เปิด
เอา
เกิด ยืน ได้เยอะ สองเสยหนึ่ง ไปเขาฮัดไป
อย่าเพิ่งเข้าเขาจะลอยหัวแล้วนะ
เข้าตานี่ไม่ได้เหรอ
ขาฮอตเขาอีกขาฮอต
ก็อยู่ตากลางแหนที่หลบไปทำไม หลบก็เดินได้ด้วยไงนะ
เอาเขาฮัดเอาได้ละ
โอ้ ลบ
นี่พี่โค้ด
ไอ้เดี๋ยว เลื่อนลบ
กินเลย
โอ้ยังอยู่ตัวหนึ่งตึกเก้าตัว
เอ้ย
เดี๋ยวนี้มันรอดเฮ้ย
เนี่ย
จับกินไม่ได้ด้วย
เอาไปมากขึ้นเหลือ3-2
เตะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไอ้ก็ไป
ทำลายทำลายเลยทำลาย
ก็ไปจุบ
ทำลาย
ไกลแล้วไกลแล้วอีกแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
รุ่นไปรุ่นมากากากไปเปลี่ยนเลน
เอ้ยไปว่าเขา
แน่นอน
มันเมาแต่เมื่อวานแล้วดูเลย
พอแล้ว
<laughs>
เนาะ
เกือบแล้วเกือบได้คุยแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เกือบชนะโยนเนาะบอกกันว่าเจ๊
เกือบได้คุยแล้ว บอกลูกพี่อยู่เนี่ยนะ ยกแผนกแล้วเพราะท่านเดินมาเยอะเนี่ย
นะนั่นแล้ว
ลุก เข้าไปเข้าก็ไม่ได้
ง่ายยัง เออ ง่ายจับกินแล้วน่ะ อ่า เป็นฮอตเดียวชนะแล้วมั้ง สองเลย
ก็ได้อยู่ดอก
เฮ้ยกินช้าง โอ้ยคุมวะเนี่ยเอาดูสิตะวบ
เปิดเลยดิ
เฮ้ย เรียบร้อย เอา โอ้ เอาเพิร์ด
สวัสดีแล้ว
ที่เดียวจบเลยอ่ะ
ลุกนะฝั่งนั้น
ฟังนี่ ด่ากอกแล้วเนี่ย
ที่เดียวจบ
ปวดเอวไว้ยังไงเนี่ย
มาอย่างดี ถ้าตรงไหนไอ้เฟิร์มก็นั่งเงียบอย่างเดียวเลย
จะดูนะคนเก่งบอกอ่ะดูคนเก่งบอก
บอกว่าเนี่ยบอกว่าเนี่ย
นั่งเฉย
บอกว่าเนี่ยบอกว่าเนี่ย
นั่งเฉยดีแล้ว
เอาไปเดินนะ
ภาพเดียวเรียบร้อย มาดีนะจริงๆภาพต่อการ
ตอนแบบนี้
เอาว่า
ก็ได้บอกก็เสียไม่ได้บอกเลย
นี่ข้างหูเนี่ย
เอาเลยบอก
ซื้อ
บอกมันดีแล้วแหละ
ความคิดมัน
พวกอะไรเขาที่เขาฮอดที่ฆ่าแล้วเถียงกันแล้วแหละ มันต้องมาแค่เพียงไง
คือสามมันคือเอาคือดึกของมันที่หรือว่า
อะไร
คิดแต่แม่
งาน
สองแล้ว
แปดตัวสำคัญน่ะ
นี่
ตอนนี้มัน2-2
มุมนี้ไม่เข้าอ่ะเนี่ยสมมติภูมิลบเนี่ย ไม่เข้าอ่ะ
2-2มัน2-2เหรอวะ
ของไหน
นี่
เขาคิดได้เบิดเลย
นี่ปึ๊บนี่ สอง แมนบอลล่ะ
โอ้
ฟรีนะ
คิดหลายเลยปึกซ้ำ จับหลายหมากหลาย
ตัว
จับหลายหมากหลาย
กิน กินยังไงก็ต้องกิน กิน เอากัด
จะไปจับของเขา
เราจับมันเป็นระเบียบหน่อย ฝั่งนู้นเงียบไปเลย
ไอ้บุกขึ้นเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สาม
ยิงเลยไม่มีหรอก
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ไม่ได้แอมไม่ได้เลยเนี่ย โอ้
เราหลอกไปเฉยหรอก
ไปก่อนไปก่อน
ไหน หลอนเลย
หวานเลยจะลองสามก็ สามตรงไหนกูยังไม่
ไปให้ดีโดน โดน เรียบร้อย
ไปก่อน
หน้าเขาเสียเสียเสีย
โอ้
ไม่ตายนะ
กินดิจะกินดิ
ออกมาดิออกมาดิออกมาดิฮอตอ่ะ
กิน
ต้องออกนั่นแหละ
แมนบัว
ไปกินไหนเล่า
กินตัวใด
ออกมาดิฮอตอ่ะตาเดียวน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินตัวใด
อะไรก็เลย อันนี้เลยจะเข้ากินสองเลย เออ
กินสามเลย
จบมันก็ต้องขโมย
เขาจะต่อแล้ว
เขามาตาเดิม มาตาเดิมก่อน
เอ้า อุตส่าห์ออกมาแล้วเขามาอย่างอีกวะ
ไปเอาออกมาก่อน
เฮ้ย
นี่เมื่อกี้เนี่ย
ตาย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 
แค่ร้องสามเรื่องหวาน ขาแทบถลอกเมื่อกี้เนี่ย
อย่าพีแล้ว อย่าพีแล้ว
ทีนี้
ไปก่อนตัวรอดไปก่อน
ไปไป ไป
บุกขึ้นไป
5-4แล้วมา
บุกขึ้นไปบุกขึ้นไป
ฟรีแล้วมั้งบุกไปเนี่ย
ไม่มี
ต่อเลยเนี่ย
รีบต่อย
เอาฟรีเด้เลย
ฟรีน่ะ
ไม่มีล็อก
เอาไม่ได้
คุมโซนไว้คุมโซนไว้ คุมโซนไว้ คุมโซนไว้
ต่ออีกเลย ไม่ต่ออีกวะ
มาสุด
ตี
บอกให้ต่ออีกไม่ต่อวะ
ตี
ตีเลย
ตี เออนั่นแหละ
ตัวก็ไม่ได้
บอกให้ต่อก่อนไม่ต่อ
ที่ว่าได้ที่
กินฮอตเลย เอาก็กินฮอตดิ
เอาถอยตัวดิ
โอ้ยกับไปซีกินนี่แท้
ถ้าที่จับตรงนี้เมื่อกี้ ตัวได้อยู่
ตัวลงนี่โอ้คอมมานเดอร์
ผมมันเดินกินไม่ออก แล้วก็ปีของแท้เลยทีนี้
จับกินนี่ก็ไม่ได้ติดเส้นเลย
ปีของแท้
ให้เขากินสองไป
กินไม่ได้แล้วนะเรากินไม่ได้แล้ว
ตายเลยไปจับกินซะหาหามึงเอ้ย
ผมเดินกัดขวดเดียว
บอกให้ต่อทิ้งต่อทิ้ง เออสักจานเลยวะ
ตัดออกเลยซอยตัดออกเลย
ไม่ลงแล้วนี่จังหวะ
ไป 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 ไป
ห้ามบอกกันนะ
กูบอกมันแล้วตอนนี้บอก
ห้ามบอกใช่ไหม
ไป
เกิดแพ้
เทดิ
ไป
เกมนี้ชิงถุงเด้อผู้ใดนะเอาถุงไป ผู้ใดชนะเอาถุงไป
อ้าว อย่าเล่ร่อนเลยครับเร็ว
ไปไหน
ๆเอาขึ้นมางัดตุ่มว่ะ
ล่าง สองโอ้ ใช่
ยากี คิดงั้น
มันไม่เห็นหรอก กลับไป เออ ไป
อย่า
ว่ามันโล่งเนี่ยฟังพูดไหม
งานข้าวทีเดียวเลย
เจ้
ไอ้ออกมาเร็ว
โอ้ไล่กินขี้แตกเลยวะ ไล่กินขี้แตกเลย โอ้คือว่าไล่กินก่อนวะ ย่านแต่ว่าได้ ย่านแต่ว่าได้กักแท้
เข้าเลย
เรื่องการโอน โอน
ผมกินอีก
เอากินอีกอันละ
อิน
เอาฮอต
ไปข้างนี้
เฮ้ยแม่เขากินสิฮะไง
ไป ยอมเสีย ฮอตขึ้น โลดเลย
เฮ้ยเฮ้ย ชึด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 
มันนาทีนี้
ไ
นาทีชื่อจะมันแน่นอน
ป มาเช็ดอะไร
อ่า
ถุงต้องเป็นของไอ้โอบแล้วตาเนี่ย
มันอย่าง
จะไม่มีโอกาสเข้า
ถุงต้องเป็นของไอ้โอบแล้วตาเนี่ย ถุงต้องเป็นของโอบแล้ว
ถ้ามีตัวดินนี้
โอ้โห
เปิดแล้วลุกเลย
ยาก
ถุงต้องเป็นของโอบแล้วถุงต้องเป็นของโอบแล้ว
ใช่ละถุง
เดี๋ยวไปเลย
แล้วถุงหาย
เห็น
จ้างจ้างจ้าง
ร่างบ่ได้อีก
ไม่นั่นยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน เออยื้อไว้ จ้างไม่ได้
หาเก็บกินทีละตัว
ไป
เปิดเลย
เออ
อย่าร้อน
อยากฮ้อนแล้วอยากเปิดแล้ว อยากเปิดแล้วอยากเปิดแล้ว
เอาฮอตกิน
พลาดแล้วพลาดแล้ว
คือเอาฮอตกิน แล้วเอาแล้ว เกมเปลี่ยนนะ นี่ภาษา
เอาฮอตกินนี่จบเลยไม่มีตาเดินอยู่ดี
งบ
ไก่เอาหมากให้เขากินก่อน
บ่ขาด
ก็บอกหมากให้เขากินก่อนเนี่ยนี่ ฆ่าทำไม
มาโดนสองนะ
โดนสอง
โดนสองดีครับ
ตัวสองเลยว่ะ โดนสองคือเขา ขากลายเป็นหมากคิดยากเลยว่าบ้าน
ไป
กลับมาดีพวก
เออ
มาจากเป็นตัว ก็พลาดมากเดียวนะ
รู้เหรอ
จำบ่ได้
มากกิน
กินเลย
มาแล้ว
หนี
อะไรกินอะไรกินนี่ตัว
เอากินกันหนีว่าเป็นบ่
ไปอย่างเดียวเหรอ
ลบเหรอ
อ๋อ กินเลย เอาเขาออกจากสายนั้นไม่ได้ก่อน
ทานใช่ไหม
ฮอตตัวแรกบ่เห็นยังบ่ได้เลย
โอ้ยอะไรอย่างน้อย
ทำไม่ได้ ไปทำไป
เข้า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 
โอ้โหสามอยู่เลย
เข้าไปเข้าไป
อยู่นี่ว่า
เดี๋ยวตอบว่านอฮอต
เท่าไรนี่
เอาฮอตหลายไปก่อนแล้ววะ
เท่าไร
เอาฮอตหลายไปก่อนแล้ววะ
ปล่อยได้เหรอ ได้เหรอได้เหรอ
ไม่กินหรือไม่กินก้อนวะ
ปล่อยก็ปล่อยสิเอา
เอากินดิ
ปล่อยก็ปล่อยดิวันนี้
ไปกินไปดิ
มากินไหม
เอาสามเลยวันนี้
ยี่
ปล่อย
มันมากิน
จึงจึง
เรียบร้อย
บ่ได้ฮอดถุงกูบาดโอ้ยถุงก็บ่ได้ว่าตาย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 โอ้ย
พี่เก